การยืมกันเหรอคะยืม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 กัน
เออพี่ปูช่วยเขา เพื่อหาเงินเขามาขอความช่วยเหลือค่ะ ว่าเขาไม่มีงานทำ
แล้วทำไมพี่ปูกลายตกเป็นภาระเป็นลูกหนี้ได้อะ
ภาระเป็นลูกหนี้เหรอคะก็เขาไม่ยอมคุยกับเพื่อนพี่ปูไงคะพี่ปูบอกแล้วว่าให้พี่ลูกหมีเนี่ยคุยกับเพื่อนพี่ปูตรงเลยเพราะว่าเพื่อนพี่ปูทำธุรกิจหลายอย่าง แต่เขาบอกเขาไม่รู้จักเพื่อนพี่ปูขอคุยกับพี่ปูสองคน แล้วก็ขอเช็คพี่ปูค้ำประกันไว้เพื่อเป็นหลักประกันพี่ปูก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพราะว่าไม่ไม่โกงเขาอยู่แล้ว ไม่งั้นไม่กล้าให้เช็คหรือว่าไม่กล้าเซ็นสัญญาเงินกู้
พี่ปูคะรบกวนค่ะ
แต่เงินก่อนเช็คมันเป็นเงินที่พี่ปูเป็นเป็นเงินที่คู่กรณีโอนให้พี่ปูไม่ใช่หรอไม่ใช่หลังจากเช็ค มันเป็นเงินก่อนเช็ค
เงินก่อนคือคือเขาทำตั้งแต่สามสิบเอ็ดเออสามสิบมีนาถูกไหมคะทำตั้งแต่นั้นแล้วก็เราก็เอาเช็คแลกกันเพื่อความสบายใจ
อืม อืม
แต่เขาบอกว่าเหมือนแบบไม่ไว้ใจพี่ปูก็เลยมาให้พี่ปูเซ็นสัญญา
อืม
ที่เขาไปออกรายการนะคะแต่แต่พี่ปูก็ให้
แต่ว่าเงินก่อนเช็คมันคือมันมันแปลว่าอะไรพี่ปูเงินก่อนเช็คก่อนหน้านี้เออมันเป็น
เงินก่อนเช็ค
เดี๋ยวขอช่วยขอช่วยพี่ปูอธิบายแล้วกันค่ะจากการที่เอ่อฟังพี่ปูเล่าข้อเท็จจริงมาทั้งหมดตอนที่เราสืบข้อเท็จจริงก่อนที่จะมาทำคดีนี้นะคะ
เงินอะไร อืม ครับ
คือมันจะเป็นในลักษณะของอย่างที่เขาบอกว่าพี่ปูเนี่ยมีธุรกิจกระเป๋ากับเพื่อนใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าเป็นธุรกิจทิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆมันจะมีในแง่ของคนที่พี่ปูเขารู้จักว่าเออเขามีการทำธุรกิจแบบขายกระเป๋าซึ่งบางทีกลุ่มคนพวกนี้เขาไม่ได้มีเงินทุนเขาก็จะมีความแบบในแง่ของการหยิบยื่นขอขอยืมเงินก้อนหนึ่งเพื่อที่จะไปซื้อแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาไปขายแล้วเดี๋ยวจะมาแบ่งกำไรให้พี่ปูนะอะไรประมาณนี้คือเขาก็ทำกันมาอยู่แล้วซึ่งพี่ปูอ่ะช่วยอ่ะงั้นเดี๋ยวได้เลยเดี๋ยวช่วยทีเนี้ยก็เลยมีตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่พี่ปูเออมันพี่ปูรู้จักคนกลุ่มนี้นะเผื่อว่าเราอยากจะสนใจแต่ด้วยความที่ว่าฝั่งเข้าใจว่าฝั่งของคุณลูกหมีเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะคุยตรงกับฝั่งนู้นเขาก็อ่ะก็ได้เอาเงินลูกหมีไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบเหมือนได้กำไรจากตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือลักษณะของเขาคือเขาไม่ได้สนใจว่าพี่ปูจะเอาไป
ใช่ค่ะ
ทำกับร้านกระเป๋าหรืออะไรเขาแค่สนใจดอกเบี้ยที่เขาจะได้รับในแต่ละยอดที่เขาโอนเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ ดอกเบี้ย
เรียกว่าเป็นการร่วมลงทุนทำธุรกิจด้วยกันอย่างนี้เหรอครับ
นี่มันก็เลยเหมือนเป็น มันก็เลยเหมือนเป็นที่มาค่ะ
ตกลงมันเป็นการร่วมลงทุนหรือเป็นการกู้เงินกันแน่คะ
คือเขาอ่ะเขาคิดว่ามันเป็นการกู้ยืมเงินเพราะเขาไม่สนใจอยู่แล้วว่าพี่ปูเอาเงินไปทำอะไร
ใช่
เขาก็จะอยากเอากู้สมมุติว่าพี่ปูบอกว่าเดี๋ยวพี่ปูไปทำอันเนี้ยเดี๋ยวพี่ปูแบ่งแบ่งกำไรให้นะอ่ะพันหนึ่งที่เขาบอกว่าเราเสนอเราก็ให้เขาจริงๆพันหนึ่งสองพันอะไรเงี้ยแต่การที่เขาเราให้เขาเรื่อยๆอ่ะเขาไม่ได้คิดว่าเฮ้ยฉันสุจริตฉันไม่รับเงินฟรีเขาอาจจะเขารู้สึกว่าอ๋อฉันไม่เข้าใจดอกเบี้ยก็โอนมาฉันก็เก็บเก็บเก็บแต่ถ้าคนสุจริตจริงคุณต้องเอาไปทบต้น
อืม อืม
นึกออกไหมคะคุณต้องเอาไปทบต้นไม่ใช่ว่าคุณรับมาหกแสนแล้วคุณก็ยังคงค้างต้นอยู่สองล้านอย่างนี้มันไม่
แต่ทนายบอกว่าอันนั้นเป็น
บางบางยอดเขาเป็นคนเสนอมาด้วยค่ะว่าเขามีเงินก้อนอยู่เท่านี้จะปล่อยจำนวนวันเท่านี้บางยอดเขาก็เสนอมาแล้ว
เขาเสนอมาอย่างได้
แต่พี่ทนายพูดเมื่อกี้บอกว่าเป็นเป็นดอกเบี้ยแต่ไม่ได้เป็นกำไรที่ได้มาจากการการขายสินค้าไม่ใช่เหรอ
ก็
ใช่ฝั่งกำไรเป็นฝั่งของคือพี่ปูทำกับเพื่อนหรือเพื่อนพี่ปูเขาทำแล้วแต่บางเคสค่ะแต่ว่าฝั่งของลูกหมีเขามองว่ามันเป็นดอกเบี้ยทั้งก้อน
ครับ แปลว่าในชาร์ตตรงนั้นที่เอามามาให้สื่อมวลชนดูทุกคนก็คือไม่มีในรายรับตรงนั้นเหรอ
เป็นใช่คืออันนี้คือบางยอดเข้าใจว่าพี่ปูเอาไปให้เพื่อนทำต่อแล้วเพื่อนเขาก็เหมือนยอมจ่ายดอกเบี้ยคือคนกลุ่มนี้ต้องบอกว่าเขาไม่ได้มีหลักประกันเพราะเขาไม่ได้มีหลักประกันเขายอมที่จะจ่ายเงินในจ่ายจ่ายเงินก้อนเขาเรียกว่าจ่ายดอกเบี้ยในในเรทที่ค่อนข้างสูง แล้วคนที่ให้กู้เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเอาไปให้กลุ่มคนที่ไม่มีหลักประกันเขาก็เลยอยากจะเรียกดอกเบี้ยสูงๆมันก็เลยมันก็เลยเหมือนอ่ะคนเรียกสูงคนยอมจ่ายก็ยอมจ่ายสูงมันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วมันก็เลยเถิดไปเรื่อยๆ
เอาง่ายๆคือพี่ปูเหมือนเป็นตัวกลางอย่างเงี้ยเหรอคะ
มีกระเป๋านาฬิกาก็ซื้อมาขายไป
ประมาณนี้ค่ะ
เป็นตัวกลางอย่างเงี้ยเหรอคะในการเอาเงินของคุณลูกหมีไปให้เพื่อน
ในเคสเนี้ยคล้ายๆ แต่ว่าก็คือไม่ได้มองว่าเป็นตัวกลางให้มองว่าพี่ปูเป็นลูกหนี้เลยก็ได้ค่ะก็คือตามที่เขาฟ้องก็คือพี่ปูเป็นลูกหนี้ยอดทั้งหมดยังไงพี่ปูก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนจัดการเราเป็นคนโอนรับโอนเงินจากเขา
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มันไม่มียอดเอ่อที่เป็นดอกเบี้ยเกินอย่างที่ทนายบอกค่ะทางฝั่งนู้นเขาก็อ้างมาว่าเอ่อเป็นการยื่นข้อเสนอเองเขาไม่ได้เรียกร้องตรงนี้ไม่ผิดกฎหมายมองยังไง
ในไลน์แชทมีเยอะค่ะว่าเขาเสนอเขาเป็นคนเรียกวันนี้ขอบวกหนึ่งพันนะคะโอนคืนกี่โมงเออยอดนี้จะโอนยอดนี้บวกเพิ่มตอนที่เออโอนมาบวกเพิ่มอีกหมื่นนึงใช่ไหมคะมันมีรายละเอียดตรงนี้ค่ะว่าเขาเป็นคนเรียกแล้วจากในแง่ของที่อาจารย์ประมาณเอ่ออธิบายไปแล้วเช่นยอดล้านหนึ่งแต่คุณโอนแปดแสนห้านี่คุณเรียกตั้งแต่แรกอยู่แล้วคุณหักดอกไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เขารู้ไหมคะว่าพี่ปูเอาเงินของเขาเนี่ยไปทำอะไร
มันมีข้อมูลชัดเจน
แต่แต่ละอย่างแต่ละก้อนที่เขาโอนมาให้พี่ปูเขาไม่สนใจค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาคุยกับพี่ปูคนเดียวก็คือเขาปล่อยดอกพี่ปูคนเดียวพี่ปู
เขารู้แต่เขาไม่สนใจค่ะ
แต่แล้วเราไม่เราไม่คิดที่จะบอกอะคะ
เลยไปทำธุรกิจ
เราไม่คิดว่าจะบอกว่า
เคยบอกใช่ไหมคะ
เคยบอกเขาค่ะเคยบอกเขา
ว่าว่าลักษณะ
ว่าให้ไปคุยกับเพื่อนโดยตรง
ว่ามีใช่ให้คุยกับเพื่อนโดยตรงเลยมีธุรกิจกระเป๋านาฬิกาซื้อมาขายไปแล้วก็มีมีเรื่องรถเอ่อรับจำนำรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ปูค่ะ
บอกอะไรหน่อยค่ะ
พี่
ค่ะ
อะไรจะพูดไหมคะในในฐานะที่ช่วยเขามา
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำกับพี่ปูกับลูกและครอบครัวนะคะก็จะดำเนินคดีทุกคนให้ถึงที่สุด
เป็นการเวรกรรมมีจริงเวรกรรมมีจริงป่ะ
ใช่ค่ะเวรกรรมมีจริงค่ะ
คือเรื่องแรกเนี่ยสัญญากู้ยืมเงินเนี่ย สองมีนาคมหกเจ็ดเนี่ยนะนะครับเป็นการกู้เงินสองล้านบาท นะครับนะ สองล้านบาทตามนี้เลย นะ อ่า สองล้านบาทและมีการคิดดอกเบี้ยกันในอัตราร้อยละสิบห้าต่อปีไม่ใช่ร้อยละเท่าไหร่นะที่บอกพันเท่าไหร่
พันแปด
พันแปดอะไรไม่ใช่นะ อันนั้นพี่ประมาณแกอาจจะจำคดีผิดหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะว่าอันนี้แค่ร้อยละสิบห้าต่อปีเท่านั้นเนี่ยครับเขียนชัดเจน นะฮะ ร้อยร้อยละสิบห้าต่อปีนะ ที่ประมาณแกบอกแกคิดเป็นชั่วโมงเลยใช่ป่ะอ่า
เมื่อฝั่งนั้นเขาเขาคำนวณจากเอ่อเงินดอกที่ที่ statement นะคะเขาจาก
Statement
อ๋อ
statement แล้วเขาเลยคำนวณเป็นรายปีให้ว่าจะกลายเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่มันก็เลยออกมาเป็นเป็นพัน
อ่า อ่าอันนั้นเป็นความเข้าใจเขาคราวนี้เราดูเริ่มต้นเนี่ยสัญญาสองมีนาหกเจ็ดเนี่ยเราเราทำสัญญาเงี้ยเราเป็นทนายเราก็ต้องคุยเรื่องหลักฐานนะ
อืม
นะเรื่องอื่นเราจะไม่พูดถึงก็คือร้อยละสิบห้าต่อปี เพราะฉะนั้นเราไม่มีการกระทำอะไรที่ผิดกฎหมายเลย ไม่มีการคิดดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับแล้วก็เช็คนะครับ ตะกี้ทางคู่กรณีบอกว่าเป็นการเช็คค้ำประกันนะฮะสัญญาเขียนไม่ชัดครับ เช็คชำระหนี้เงินกู้นะภาษาไทยไม่ต้องตีความ นะ เวลามีคดีความก็ต้องเอาตัวนี้เราไปฟ้องร้องกันนะก็คือเช็คชำระหนี้ไม่ใช่ค้ำประกันนะ นะครับ
อืม
นะข้อความชัดเจนครับลายมือเนี่ยผู้กู้ก็ฝ่ายคุณปูแล้วก็ฝ่ายผู้ให้กู้ก็ น้องลูกหมีแล้วก็มีนายวัฒนาเป็นพยาน นะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้บอกว่าส่งกระดาษเปล่าให้ ให้เขาเซ็นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า เรามีไปไหนแล้วมือถือ
มือถือไลน์อยู่ที่ต่อย
นะครับ
จ้ะ ไม่ได้เราเขียนไว้ให้เราเขียนเอกสารทั้งหมดเลยแล้วก็เราลูกหมีก็เซ็นคนที่หนึ่งอ่าพยานก็เซ็นคนที่สองแล้วเขาเป็นคนเซ็นคนที่สามค่ะมีหลักฐานค่ะ
เรา ครับ ครับ ครับ
หมายถึงว่ามี
ครับ
กระดาษใบนั้นคืออันนี้ใช่ไหมครับ
พยานยืนยัน
มี
อ่ะ
ชัดเจนใช่
พยาน
กระดาษ
ครับ
ยืนยันพยานก็
ไหมว่าไม่
กระดาษ
อยู่ค่ะ
กระดาษที่ลุงหมีส่งให้เขาเซ็นคือใบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ
อ่านี่ครับเนี่ยนะ ก็คือข้อความเดียวกัน
ข้อความข้อความเดียวกันแต่เรา
ข้อความเดียวกัน
เราเซ็นก่อนไม่ใช่เป็นกระดาษเปล่าอย่างที่เขาพูดค่ะ
และส่งไลน์ให้เขาดูนะครับไม่ใช่กระดาษเปล่า นะครับ
อืม
นะฮะแล้วก็ ตะกี้บอกว่ามีการ อะไรนะคิดดอกเบี้ย
ค่ะ
นะเกินอัตราอะไรต่างๆอ่ะว่าทางเนี้ยเป็นฝ่ายเรียกดอกเบี้ยเราจะให้ดูเลยว่าคนที่เรียกดอกเบี้ยหรือคนที่เสนอดอกเบี้ยคือใครอ่ะดูเลยฮะอ่ะยกตัวอย่าง นะครับนะนะฮะ คนที่เสนอดอกเบี้ยก็คือฝ่ายของคุณปูถูกไหม
ค่ะ ทุกครั้งค่ะ
อ่าทุกครั้งนะฮะ
ทุกครั้งค่ะ
นะการที่ลูกหนี้เสนอดอกเบี้ยนะครับ ไม่ว่าจะผิดกฎหมายจะมากกว่าหนึ่งร้อยสิบห้าต่อปีหรือไม่ไม่มีความผิดมีคำพิพากษาฎีกาแล้ว อันนี้คือหลักฐานนะฮะนี่ครับ นะฮะเห็นนะการคิดดอกอะไรต่างๆนี้อันนี้คือฝ่ายทางคุณปูอันนี้คุณลูกหมีเจ้าหนี้นะนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เรียกดอกเบี้ยเขาเสนอเองหมดทุกครั้งอ่ามีเนี่ยนี่ฮะอ่าอันนี้ถือนะ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝ่ายของทางคุณปูนะเสนอดอกเบี้ย นะครับเพราะเขาต้องการที่จะได้เงินจากเราเขาเสนอหมดเราไม่เราไม่ได้เรียกจะผิดต่อเมื่อเจ้าหนี้เรียกนะครับนี่ให้ความรู้ทางกฎหมายนะ ทุกอันมีหมดครับ นะ ค่าน้ำมันรถกุ๊บกิ๊บยอดคืนกำไรต่างๆเขาจะเสนอหมดเพราะว่าเขาอยากได้เงิน นะครับเขาเขามีความประสงค์จะได้เงินจากเรานะฮะแล้วก็ นี่ครับ นะเราจะได้เท่าไหร่ยังไงเขาจะเป็นคนจัดให้เราหมด
อืม
เสนอมาเพื่อจะได้เงินจากเรา
อืม
นะลักษณะแบบนี้หมดนะครับ
แต่ฝั่งนั้นเขาบอกว่าเป็นการร่วมลงทุนกันอันนี้ลูกหมีทราบไหมคะว่าเป็นการลงทุนอะไรยังไง
อ๋อ อันนั้นสิ่งที่เขาพูดอ่ะ ลูกหมีไม่ได้สนใจจริงๆ เพราะว่าลูกหมีรู้อยู่แล้วว่าลูกหมีโอนเงินให้เขา
อืม
ในบัญชีเขา เวลาเคลียร์เงินกันก็แค่พี่ปูกับลูกหมี เขาจะเอาเงินไปทำอะไร ก็มันเป็นเรื่องของเขา และลูกหมีก็เคยบอกแล้วว่าไหนคือเพื่อนพี่ปูหรือลงทุนอะไรหรือแชทอะไรก็ไม่ได้เคยให้เราดู ก็มันเป็นเรื่องของเขาเราไม่ได้สนใจ
ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นเพื่อนที่เขาบอกเลย
ไม่เคยเห็นค่ะ
เขาเคยบอกสักครั้งหนึ่งไหมคะว่าเงินที่เอาไปเนี่ยไปทำอะไร
อืม
เขาบอกว่าเขาไปลงทุนกระเป๋าเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แต่เรารู้เรารู้อยู่แล้ว เราโฟกัสที่ตรงจุดคือ เราเงินเราให้เขาให้พี่ปูไป พี่ปูก็มาคืนแค่นั้น เพราะเขาจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขาค่ะ
อืมอย่างวันนี้เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะจ่ายหนี้ที่เหลือได้แล้วก็เขาจะทำการที่จะฟ้องกลับในเรื่องของการทำให้เขาเสียชื่อเสียงหมิ่นประมาทใดๆอย่างนี้ลูกหมีว่าไงครับเรื่องนี้
ค่ะ ก็เอาเป็นเรื่องๆไปค่ะก็คือจ่ายจ่ายให้หมดก่อนดีกว่า
อืม
เพราะลูกหมีอ่ะจริง ๆ แล้วลูกหมีก็มียอดค่าใช้จ่ายยอดที่บวกมานะคะ ติดเขาต้องให้เราอ่ะหนึ่งล้านแปด แล้วก็เขามาเขาคิดของเขาเป็นล้านสี่ลูกหมีก็บอกเลยว่าอ่ะงั้นลูกหมีให้ล้านหกจะได้จบ
เมื่อกี้เขาฝากไว้ว่าเวรกรรมมีจริงแล้วก็เขาจะแบบ
อ๋อ อันนี้แน่นอนค่ะ
ดำเนินให้ถึงที่สุด
เวรกรรมมีจริงแน่นอนค่ะคุณทำอะไรกับลูกหมีไว้
อืม
ลูกหมีก็จะรับผิดชอบ และคุณทำอะไรกับใครคนอื่นๆ ท่านอื่นๆ รายอื่นไว้ เดี๋ยวคุณก็ตามรับผิดชอบเช่นกันค่ะ
ที่เจรจากันกับทางพี่ปูเป็นไงบ้างครับอ่ะ
ก็ ก็เจรจาหนี้นะ เขาอยากจะขอลดหนี้เหลือประมาณล้านสี่
ครับ
ทางนี้ก็รับเงื่อนไข
อืม
นะแต่คราวนี้พอรับเงื่อนไขแล้วลดหนี้เนี่ยเขาต้องจ่ายทีเดียวเลย
อืม
เขาก็ยังไม่สะดวกจ่ายอันนี้คือเงื่อนไขแรกนะ
อืม
เงื่อนไขที่สองเนี่ยเขามีความประสงค์จะดำเนินคดีกับลูกความผม
อืม
ลูกหมีว่าไปหมิ่นประมาทออกทีวีอะไรเงี้ย นะเขายังมีความประสงค์ดำเนินคดีเพราะฉะนั้นก็ให้เขาดำเนินคดีไป
อืม
นะแล้วก็ไปสู้กันในศาล
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังไม่จบแต่ก็อาจจะมีการมา นัดมาเจรจากันใหม่
อืม
นะครับหรือไม่อย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นะทางนี้ก็พร้อมที่ขึ้นศาล
อืมในยอดล้านสี่เขากำหนดไหมครับว่าจะจ่ายวันไหนครับ
ครับ เขาเขาไม่จ่ายครับเขาพูดชัดเลยเขายังไม่จะไม่มีความจำเป็นต้องจ่าย
อ่า
ครับเพราะฉะนั้นมัน
จริงๆมันแยกกันไหมคะคดี
มันคนละเรื่องไงสมมุติว่าโอเคเราเป็นหนี้ก็ใช้ถูกไหมล้านสี่ก็อ่ะลดหนี้ให้หกแสนก็ต้องเอาตังค์มาจ่ายแต่เขาบอกเขายังไม่สะดวกแต่เขายังเขาก็วันนี้จะแจ้งความดำเนินคดีกับอ่าลูกหมี
อืม อืม อืม
นะข้อหาหมิ่นประมาททั้งนี้ไม่มีปัญหาก็ไปสู้กันในศาล
อืม
นะครับอันไหนเราทำผิดเราก็ยอมรับผิดแต่อันไหนถ้าคุณทำผิดคุณเป็นหนี้แล้วยังไม่ชำระอ่ะคุณก็มีหน้าที่ต้องชำระก็แค่นั้นก็ว่ากันไปคนละคดีแค่นั้น
อืม และทางทางลูกหมีได้ยื่นข้อ
ว่าการไกล่เกลี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่า ตั้งแต่วันที่สิบสามมิถุนายนเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงมาถึงวันนี้ นะครับ ที่คนออกข่าวจนกระทั่ง ปู หารลูกๆเขาเนี่ย บอบช้ำจนกระทั่งไปไหนไม่ได้
อืม
จะรับผิดชอบแสดงความรับผิดชอบกันอย่างไร ที่คุณออกสื่อมาทั้งหมดเนี่ยถล่มมาทั้งหมดเนี่ย สามสัปดาห์เนี่ย คุณจะแสดงความรับผิดชอบอย่างไรคุณจะทำแบบไหน
อืม อืม
นี่ส่วนที่ผมรับรองเรียนว่า
อืม
นี่ต้องใช้อยู่แล้วค่ะ
นี่ต่อการจะเนี่ย
อืม
มีเนี่ยหักกบลบไปมาเนี่ยเหลือล้านสี่เนี่ยไอ้เนี่ยใช้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อืม
นะครับพร้อมจะใช้ทันทีแต่ว่าคุณจะแสดงความรับผิดชอบต่อการที่คุณทำลายชื่อเสียงมาแต่ยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยสามสามสัปดาห์เนี่ยคุณจะรับผิดชอบแสดงความรับผิดชอบยังไง
แล้วเหตุผลที่ไม่จ่ายวันนี้ล่ะคะที่บอกว่าเราก็พร้อมที่จะจ่ายวันนี้เหมือนกัน
คือใครจะยอมจ่ายคุณทำเขาแบบนี้ นี่เงินในล้านสี่อยู่ในกระเป๋าผมผมจะยอมจ่ายคุณง่ายๆคุณทำกับผมแบบนี้คุณบอกมาก่อนคุณจะรับผิดชอบแสดงความรับผิดชอบยังไงก่อน
แล้วต้องการให้เขาแสดงความรับผิดชอบยังไงครับ
นะครับ
คือตอนนี้ลูกๆพี่ได้รับผลกระทบมาก ลูกๆไม่กล้าไปโรงเรียน โดนเพื่อนๆว่าโดนทุกคนมอง พี่ไม่กล้าออกจากบ้านไปไหนสองเดือน ในช่วงที่เขาทำกับพี่เนี่ย พี่เข้าโรงพยาบาลห้าครั้งแล้วนะคะเขาทำกับพี่กับครอบครัวเนี่ยมันมันเยอะมาก
อืม
ทนายเดชาพี่ถ่ายรูปคู่เลยพอถ่ายคู่เสร็จไปโพสลงไปบอกทนายทนายประมาณทนายรุ่นพี่ครับช่วยบอกช่วยบอกช่วยบอกลูกพี่หน่อยมาจ่ายมาจ่ายกับลูกความผมหน่อยครับดูสิครับ ทำแบบนี้ ดูสิครับ
เดี๋ยวสองสองอาทิตย์ว่ากันเนาะ
อย่าง
ครับ
ใช่ค่ะก็
อย่างฝั่งโน้นอ่ะเขาก็บอกว่าอาจารย์คะอย่างฝั่งโน้นเขาก็บอกว่าจริงๆมันควรแยกหนี้ก็ควรใช้การดำเนินคดีก็ควรส่วนเรื่องของการดำเนินคดีไป
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
จริงๆคิดว่าถ้าเขาไม่ได้มาออก
ไหมคะ
ก็
สื่อถ้าเป็นกระบวนการเอ่อคุยกันตั้งแต่แรกใช่ไหมคะทนายเจอกันส่งโนติสเรียกคุยกันจริงคิดว่าการจ่ายไม่ได้ยากเลยแต่ว่าพอวันนี้มันเกิดความเสียหายขึ้นมาระดับนี้ มันก็อาจจะยากขึ้นเพราะว่าความเสียหายมันเพิ่มมากขึ้นแล้วแล้วมันเป็นความเสียหายทั้งสองฝ่ายแล้วอะค่ะ
ดื้อหนี้ไหมคะแบบนี้เขาแบบนี้เขาใส่แบบดื้อแบบที่จะ
ครับ
คิดว่าดื้อหนี้ไหมคะคิดว่าถ้าตัวเองโดนเราคิดว่าเอ้ยโดนขนาดนี้จะต้องจะรีบจ่ายไหมคะ
ไม่จ่าย
โดยจะไม่มีที่ยืน
โดนจะไม่มีที่จะยืนถามว่าเราทำอะไรได้บ้างถ้าเราเป็นคนโดน
อืม
คือเราเป็นคนธรรมดาไม่มีที่ยืนเราก็แย่แล้วครับนี่เขาเป็นดาราดังเขาเป็นนางรองนางสาวไทย
คือถ้าเราโดนถ้าเราจ่ายเงี้ยแปลว่าเดี๋ยวนี้คุณใครๆก็ไปกดดันผ่านสื่อทำลายชื่อเสียงแล้วก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวทำลายชื่อเสียงเอาเงินมาจ่ายเร็วๆจริงคิดว่ามันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง
เอาเงินมาจ่าย ถ้าไม่อยากจะเสียชื่อเสียงมากไปกว่านี้ก็เอาเงินมาจ่ายหนู
มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องค่ะ
ใช่คือคือคือเมื่อกี้เขาอยากให้เราจ่ายแล้วจบ
อืม
แต่ในสิ่งที่เขาทำกับพี่ไปออกรายการด่าพี่ด่าลูกพี่ด่าครอบครัวพี่นะคะ
อืม
มันจะจบยังไง
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับน้ำหนักสามร้อยหกสิบกรัมบวกบวกราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับเป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจีเอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับเป็น หม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับสามร้อยหกสิบกรัมบวกๆนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเราแล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้านช่วยอุดหนุนสินค้าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำหม่ำอ่าดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับทีเด็ดของแท้แน่นอนนะครับมีสองแบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคาสองร้อยยี่สิบบาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันต้องแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับอยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วแหละนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละสองร้อยยี่สิบบาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่องฟรีซมานะใส่ช่องฟรีซมานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่องฟรีซแหนมยุคนครับ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหนึ่งชุดเนี่ยจะมีถึงสิบชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนูสองเม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา สามสี่ ปีนะครับตอนตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น เอฟ ซี สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชน ได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษงภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาทสองบาทเพราะนั้นเนี่ย คือคือเป็นองค์กรข่าวไง Easy ยุคน Easy News เนี่ยมีทีมงานโหเป็นสิบกว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมาก หม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนักสามร้อยหกสิบกรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะสามร้อยหกสิบกรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ